สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาสายชาร์จหลวมง่ายๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสายชาร์จเรานะครับใช้ไปสักพักนะครับอาจจะมีปัญหาเสียบแล้วติดติดดับๆนะครับหลวมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรูเสียบชาร์จของเรานี่นะครับเราเสียบไป นานๆนะครับอาจจะทำให้รูตัวนี้นะครับขยายใหญ่ออกมาได้นะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับหา คีมนะครับหรือกรรไกรตัดเล็บนะครับ นำมา หนีบ ตรงปลายตัวนี้ครับ เนี่ยหนีบแบบนี้ครับ ให้เขางุ้มเข้ามานะครับเห็นไหมครับ หนีบให้เขางุ้มเข้ามาสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเป็น เหล็กครอบอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ หนีบให้งุ้มเข้ามานิดนึงนะครับอย่าบีบมากนะครับเดี๋ยวจะ คับแน่นเกินไปนะครับ ก็บีบไปแล้วก็ ทำการเสียบชาร์จได้เลยครับ นี่ครับแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ แค่นี้นะครับก็หมดปัญหารูสายชาร์จของเราหลวมแล้วนะครับ ทำง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็นำวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ